พี่มิวสิกกำลังจะโดดครับ พี่มิวสิกมาแล้ว มิวสิกโดดลูกหนึ่ง โดดลูกสองสบาย
ธรรมะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing Board วันนี้ เรามา
เรามาที่สระแก้วครับผม
ใช่เรามา ซ้อม
จุดเดิม
ซ้อมเราจะมาแข่งเราแข่งพรุ่งนี้นะ ใช่
จุดเดิม
เนี่ยอันนี้ปลาลอดโดดผ่านแล้วลูกหนึ่งแต่ลูกสองผมถ่ายไม่ทันนะตอนนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรป๋าโดดผ่านก็โอเค สนุกไหมที่นี่
สนุก
สนุกมาก
ป๊าป๊าไปสอนแดงไม่ได้มาทางนี้ไหมเหรอ
นู่น ขึ้นเขาไปนู่น หินเพียบเลย อย่างเจ็บ
พี่เห็นมีผีเสื้อตรงนี้ด้วยนะ
เพียบเลยไปกลับห้องกัน
อ้าวกระโดด
เอาไปโดดอีกกับไปไปป๋าถ่ายวิดีโอให้
โดดอีกหลายๆรอบ
อะไรหลายรอบระวังเพื่อนด้วย เออ ปิดฝาด้วยลูก ขี่ให้เหมือนแข่งหน่อย อะไรนะ
เฟรมมามา
อ๋อ นึกว่าเฟรมจักรยาน อ๋อเหรอ <laughs> ลุยลุย สู้ๆ เติม เฮ้ย เก่งวะเฮ้ย เก่งวะ <laughs> ต้องมาเร็วมากอะปะมาแล้วครับสิริกรบัวรักษาไปตั้งหลักไกลดีจังเลย เร็วมาก โดดไปแล้วลูกหนึ่ง โดดไปแล้วลูกสอง สบาย พี่มิวสิกรอบสอง ดูพี่มิวสิกโดด เออ โย่ สบาย นะครับ ตั้งหลักมาจากนู่นร้านกาแฟเลยทีเดียว ตั้งหลักไกลมากสงสัยจะโดดผ่าน เออ เออ
มาแล้วจังหวะนี้ปลาลอดกับมิวสิก ใครจะโดดผ่าน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าว อ้าว โอ้ยถ่ายโดดถ่ายป้าโดดลูกสอง
มาแล้ว โอ้ เออ เออ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데.